พูดถึงการล้มของคนเรานะการล้มนี้เป็นส่วนประกอบหนึ่งของการที่เรามีชีวิตเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้อย่างเช่นสมัยเด็กๆเราจะลุกยืนนี่ก็มีล้มจะหัดเดินหัดวิ่งก็มีล้มหัดขี่จักรยานก็มีล้มสลับกันไปนั่นแปลว่าเราหนีการล้มไม่พ้นแต่ล้มยังไงให้มีการเรียนรู้และทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าวันนี้ผมก็จะมาแนะนำ5บทเรียนรู้ในการล้มเพื่อก้าวไปข้างหน้า 1. มันไม่มีความล้มเหลวที่แท้จริงมีแต่การเรียนรู้ทุกๆการทดลองทางวิทยาศาสตร์มันจะมีการทดลองแล้วไม่ได้ผลเฟลแล้วก็ปรับจูนปรับจูนจนได้ผลพอได้ผลปุ๊บก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกอย่างยิ่งใหญ่มหาศาลชีวิตเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราคิดว่าการล้มคือล้มเลยแล้วเราจะไม่ยอมล้มอีกเท่ากับเราไม่กล้าทำอะไรละยืนอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆมันจะไม่มีวันสร้างชีวิตได้ดังนั้นความคิดที่ถูกต้องในการล้มไปข้างหน้าคือต้องเข้าใจว่าการล้มคือการเรียนรู้ไม่ใช่ความล้มเหลวข้อต่อมาข้อที่2นะครับทุกการล้มจะทำให้เราค้นพบจุดแข็งของตัวเราถ้าเราล้มหนักแปลว่าเรายังห่างชั้นกับเรื่องที่เราทำล้มเบาบางเฮ้ยเริ่มเข้าใกล้สิ่งที่เราจะทำได้ดีละแต่บางคนล้มเรื่องนั้นล้มเรื่องนี้สุดท้ายปรับจูนเรื่องไปมาจนเจอเส้นทางที่เป็นจุดแข็งของตัวเองแล้วไปต่อได้เลยอย่างชีวิตผมก็เหมือนกันนะตอนเรียนปริญญาตรีผมเรียน food sci แต่บอกได้เลยว่าเรียนไม่จบนั่นคือการล้มในที่สุดต้องมาเรียนด้านการตลาดที่รามคำแหงการล้มครั้งนั้นก็ทำให้ผมพบตัวตนแล้วว่าเฮ้ยจริงๆเรามาทางสายนี้นี่ตอนที่ผมจบปริญญาผมไปทำงานสายวิเคราะห์การเงินแล้วสุดท้ายสถาบันการเงินถูกปิดก็ล้มอีกแล้วเปลี่ยน field มาด้านสายการ coaching คนบริหารงานขายปรากฏว่ามันรุ่งนั่นแปลว่าล้มก็เจอจุดแข็งของตัวเองจนทุกวันนี้ผมก็เลือกเป็นเส้นทางที่ส่งเสริมจนผมประสบความสำเร็จจนได้ดังนั้นใครก็ตามที่ล้มอยู่เนี่ยอย่าลืมมองข้อนี้ล้มไปประเมินไปแล้วก็หาจุดที่มันใช่เราจนเจอเนี่ยเราจะเข้มแข็งและไปต่อได้ฉลุยการล้มมันส่งสัญญาณบอกเราบางเรื่องว่าเรายังไม่ใช่ณเวลานี้ก็ต้องค้นหาตัวเองว่าเรายังคงใช่เรื่องที่เราเลือกไหมหรือว่าต้องเลือกเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งเอาเหตุการณ์ล้มเนี่ยเป็นการตั้งคำถามจากสัญญาณที่เขาส่งเตือนมาก็แล้วกันมันก็จะทำให้ชีวิตเราก้าวไปข้างหน้าได้ข้อที่3มองความล้มเหลวเนี่ยเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวไม่ใช่เรื่องถาวรมันไม่ใช่ว่าล้มครั้งนี้แล้วอีก40ปีข้างหน้าจะถูกแช่แข็งอยู่ตรงนี้ละเราจะไม่ถูกแช่แข็งจากการล้มหรือล้มเหลวถ้าความคิดเราไม่แช่แข็งตัวเองนั้นจุดสำคัญก็คือให้คิดว่าเป็นเรื่องชั่วคราวก็ย้อนกลับมาที่ประสบการณ์ผมอีกตอนเรียนไม่จบตอนนั้นถ้าผมคิดว่าชีวิตผมจบละผมจะไม่มีลูกฮึดในการค้นหาในการไปอีกทางหนึ่งประตูบานหนึ่งปิดแล้วมองหาอีกบานเปิดมันอาจจะใหญ่กว่าเดิมก็ได้เราจะไม่มีความคิดไม่มีพลังงานในเรื่องนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่มีการล้มให้คิดว่าเป็นเรื่องชั่วคราว มันจะอยู่กับเราไม่นาน ขอเพียงให้เรามีความเข้าใจในการทำความเข้าใจหาประสบการณ์หาบทเรียนรู้จากการล้ม แล้วยังคงมีความหวัง มีพลังงานในการมองหาโอกาส มองประตูบานใหม่ๆ แล้วตัดสินใจเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งให้ได้เนี่ยในที่สุดชีวิตเราก็จะไปสู่ความก้าวหน้าเอง ข้อที่4ความล้มเหลวไม่ใช่เหตุการณ์ แต่มันเป็นกระบวนการ คนคนหนึ่งที่จะผิดพลาดล้มหรือล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่เหตุเกิดเฉพาะณนาทีที่เขาล้มเหลว มันต้องมีกระบวนการที่ต่อเนื่อง อย่างเช่น สมมติว่าคนคนหนึ่งเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว เงินเดือนออกต้องไปจ่ายหนี้บัตรเครดิตจนไม่เหลือใช้ การมีหนี้ล้นพ้นตัวไม่ใช่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง มันมาจากกระบวนการก่อนหน้านั้น เช่น ความคิดที่ตัวเองควบคุมความต้องการไม่ได้ ความอยากได้ใคร่มี การอยากเปรียบเทียบกับคนอื่น นี่เป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับหลักคิดแล้วก็พฤติกรรมการตัดสินใจของเราละ เมื่อเราเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยนั่นแปลว่ามีความผิดพลาดขึ้นความล้มเหลวขึ้น อย่าโทษโชคชะตา ให้มองดูย้อนเป็นกระบวนการ แล้วก็แก้ที่ต้นเหตุตั้งแต่ความคิดความอ่านความรู้ความเข้าใจ และพฤติกรรมการลงมือทำของเรา ข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับอย่าสรุปตัวเองว่าเป็นคนล้มเหลวเป็นอันขาด หลายคนนี่พลาดแล้วพลาดอีกจนสังคมตาหน้าว่าเราเป็นคนล้มเหลว แล้วเราก็อนุญาตรับสารนั้นมาสรุปตัวเองว่ากูเป็นคนล้มเหลว เมื่อไหร่ก็ตามเราสรุปว่าเราเป็นคนล้มเหลวเนี่ยเราจะเป็นจริง แล้วก็จะล้มเหลวตลอดไป มันจะไม่มีวันมีความก้าวหน้าเลย เพราะการสรุปว่าเราเป็นคนล้มเหลวเนี่ยมันคือการออกแบบอัตลักษณ์ของคำถามที่ว่าคุณคือใคร เราตอบตัวเองว่าผมคือคนล้มเหลว ถ้าอย่างนี้เสร็จเลยชีวิตไม่มีลุ้นละดังนั้นจงระวังไม่ว่าจะผิดพลาดมากี่ครั้ง อย่าสรุปว่าคุณเป็นคนล้มเหลวเป็นอันขาด